นี่เราก็มาถึงไหนกันแล้วคะเนี่ย
ไม่รู้เลยที่นี่ที่ไหนคะ
กุ้ยหลินเมืองไทย
มาเขื่อนเชี่ยวหลานครับ
ส่วนสำหรับวันนี้เตรียมความพร้อมไว้ยังไงบ้างคะ
ไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะเตรียมพร้อมเลยค่ะแต่ว่าครบครบครบ
เป้เป็นคนเบิกทางก่อนนะคะ เพราะว่า ล่อ ล่อปริง
ลงมาผอมเลย ต้องเดินหลังเป้เพราะว่าเป้จะเป็นตัวเบิกไปก่อน
เบิกก่อนเป็นตัวล่อ
ค่ะพอวันนี้จะพาทีม We Group ไปไหนคะ
วันนี้เราจะมาเดินป่าครับที่สุราษฎร์ครับที่เขื่อนเชี่ยวหลาน
ค่ะ
จากตรงนี้ไปก็ใช้เท่าไหร่หนึ่งชั่วโมงมั้ง แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าขากลับเราเนี่ยสภาพทุกคนจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน
ค่ะ
สวยมากค่ะชอบมากเยี่ยมเยี่ยม
สวยครับ ได้ดูนางแบบถ่ายภาพก็คุ้มแล้ว
รู้สึกยังตะคริวกินอยู่เลยค่ะ
ครับ
หนุกกันหนุก
ง่วงแล้ว จะให้บอกเล่าความประทับใจในทริปนี้หน่อยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ We Group จัดให้เต็มที่มากเลยค่ะ ขอบคุณผอมนัสวีนะคะ พวกเราตั้งใจกันมากเลย ตอนแรกที่รู้ว่าต้องทำยอดเนี่ยโหรู้สึกหนักใจมาก แต่ทีนี้พอลองตั้งใจแล้วก็โฟกัสเป้าหมายว่าเราอยากมาเที่ยวหลาน เราอยากมาเที่ยวที่นี่ อยากมาเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนๆ We Group ซึ่งไม่มีวิชาการ ซึ่งเป็นอะไรเป็นทริปที่ตั้งตารอมากสำหรับทริปนี้นะคะ แล้วก็ได้ดั่งใจจริง ๆ ค่ะ อาหารดีที่พักดีบรรยากาศดีกิจกรรมดีมากเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะที่ตั้งตารอในทริปถัดไปนะคะทำยอดกันเข้ามาเยอะๆค่ะ เที่ยวกับ We Group ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
เชิญชวนทุกคนนะคะรีบทำผลงานกันนะคะมามาร่วมเที่ยวกับ We Group นะคะ ดีทุกอย่างกินดีอยู่ดีนะคะ แล้วก็มาเที่ยวได้บรรยากาศของครอบครัวจริง ๆนะคะ ได้ความสุขจริงๆทริปนี้ว่าดีแล้วนะคะทริปหน้าดีกว่านี้อีกทุกคนห้ามพลาดนะคะ
ถ้าไม่มาคือพลาดมาก อยากให้มาทริปกับ We Group ทำผลงานให้ได้ แล้วก็มาเที่ยวด้วยกัน กินเที่ยวครบนอนดีโอ้กิจกรรมแน่น ทุกอย่างสนุกมาก ถ้ามาครั้งหนึ่งอะรับรองจะติดใจ ห้ามพลาดนะทริปหน้า